สูตรคูณแม่2ถึงแม่25ท่องสูตรคูณแบบช้าฝึกท่องตามจำง่าย212 224 236 248 250 26ส2 7สองสา9ห2สองสี่ดสองห้าสเป็นย0 2สเป็น22 22เป็น24 3ส3 3 2 6

สิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดปดสิบสีปดเก้าหสบสองเก้าเป็นหนึ่งร้ยแปดสิบสองสเป็นหนึ่งร้อยสบสิเป็นหนึ่งร้สามสิเป็น1นึ่งร้อยสี่สิบส3่สิบสามหนึ่งสิบสามสิ1สามสองยี่หกสบสาาสามสิบาสี่ห้าสิบสองสิาห้าหกิห้าสิบสาหกเจ็ดสิบแปดสิาเจ็ดเก้าสิบาแปดหนึ่งสี่ สิบสามเก้าหนึ่ง1้อยส1 3เจ็ดสิบสามสิบหนึ่งร้อยสามสิบสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสี่สสสองหนึ่งห้าสิหนึ่งสิบสสองยี่สสามี่สิบสองสิสี่ห้าสิห้าเจดสิบหปดสิบสเจดเก้าสิบดหนึ่งิบสองเก้าหนึ่งยยี สิบสี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบสิบสี่สิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่สิบสี่สิบสองหนึ่งร้อยหกสิบแปดสิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้าสิบห้าสี่หกสิบสิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกเก้าสิบสิบห้าเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแปดหนึ่งร้อยยี่สิบสิบห้าเก้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าสิบห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยหกสิบห้าสิบห้าสิบสองหนึ่งร้1ยแปดสิบสิบหกหนึ่งสิบหกสิบหกองสาสองสิสามสี่สี่หกสิห้าแปดสิบหเกหกสเจดหนึ่งสิบสองสิดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสหนึ่งร้อยหอหนึ่งเจ็ดส

ยี่สิบสามหกสิบยี่สิบสี่แปดสิบยี่สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกหนึ่งร้อยยี่สิบยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบยี่สิบแปดหนึ่งร้อยหกสิบยี่สิบเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบยี่สิบสิบสองร้อยยี่สิบสิบเอ็ดสองร้อยยี่สิบยี่สิบสิบสองสองร้อยสี่สิบยี่สิบเอ็ดหนึ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสองสี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดสามหกสิบสามยี่สิบเอ็ดสี่แปดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดห้าหนึ่งร้อยห้ายี่ิเอดหกหนึ่งยี่สหยี่เอ็ดเจ็ดหนึ่ง้อยสี่เจ็ดยี่เอ็ดปดหนึ่งหกสดยี่สเอ็ดเก้าหนึ่งร้อยปดสิบยิเอดสิบสอง้ยสิยเอดสิเอดสอง้อสอยี่อดสองสองห้าสองยสองหนึ่งยี่สิบสองยี่สองสองสี่ส

23่สิบสามสอง4ี2สิบหกยี่สิบสามสามหกสิบเก้ายี่สิบสามสี่เก้าสิบสองยี่สสาห้าหนึ่งยสิบหยสหกหนึ่งสามยี่สสามเจ็ดหนึ่งหอยี่สามปดหนึ่งยแปดสิยสาเก้าสองยเจ็ดยี่สาสสองสสยสาสอดสองอห้าสสายี่สาสสองสอง็ดส ยี่สิบสี่หนึ่งยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สองสี่สิบแปดยี่สิบสี่สามเจ็ดสิบสองยี่สิบสี่สี่เก้าสิบหกยี่สิบสี่ห้าหนึ่งร้อยยี่สิบยี่สิบสี่หกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยี่สิบสี่เจ็ดหนึ่งร้อยหกสิบแปดยี่สิบสี่แปดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองยี่สิบสี่เก้าสองร้อยสิบหกยี่สิบสี่สิบสองร้อยสี่สิบยี่สิบสี่สิบเอสองร้อยหกสิบสี่ยี่สิบสี่สิบสองสองร้อยแปดสิบแปด